การ์ดยูกิ มันติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้ผมต้องลอดเข้าไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับวันนี้ผมมานะครับที่ร้านขายนาฬิกาซึ่งสมัยก่อนนะครับก็บริเวณนี้ผมตั้งแต่เด็กนะฮะมาซื้อนาฬิกากับคุณแม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่านนาฬิกาต่างๆเนี่ยมีแว่นขายมีนาฬิกาขายมีเครื่องคิดเลขขายนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็คือมา ที่เนี่ยบ่อยมากนะครับวันนี้ก็เลยมารำลึกความหลังนะครับก็ตอนนี้ปิดร้างไปแล้วนะครับเป็น แหล่งที่ เขาเรียกว่า นะครับปิดร้างไปนะฮะก็เป็นที่น่าเสียดายนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาสำรวจกันดูนะครับว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมเข้ามานะครับก็ บริเวณนี้นะฮะก็มีการตั้งจียูเอียะนะครับตั้ง ศาลต่างๆอยู่ที่ด้านหน้าของตึกนะฮะตึกแต่ละตึกเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะวางไว้ด้านหน้าตึกนะครับตลอดแนวเลยนะครับ ไม่เป็นไรเรามาสำรวจกันว่ามีอะไรนะครับ นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่รู้ว่าข้างบนมีอะไรป่ะนะครับเดี๋ยวลองดู มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ เอาละฮะทุกคน อันนี้เป็นชั้น2นะครับ สวัสดีครับ นะครับ ชั้น2ก็ นะครับ ยังมีกรอบแว่นอยู่นะครับทุกคน ยังมีกรอบแว่นอยู่ ก็เคยเป็นร้านขายแว่นนะสมัยอดีตนะครับ ที่เคยมานะครับเป็นกรอบแว่น นี้ก็ ปรักหักพังไปหมดแล้วนะครับ มีเป็น อะไรเอ่ย เฮ้ยบัตร A-Cat บัตร A-Cat ครับ นี่คือยุคสมัยแร็กนาร็อกเลยนะครับผม นะฮะบัตร A-Cat แล้วนี้เป็นแผ่นนะครับแผ่นเกม นะครับ แผ่นเกม3 in 1 base game นะครับ3 in 1 base game นี่อะไร ขอดูนิดนึง นะฮะก็ อันนี้อะไรเอ่ย Dual Shock นะครับ อะไรเนี่ย เหมือนเป็นแผ่นเกมคอมนะครับหรือเกม PS1 นี่แหละนะฮะ อันนี้เป็นการ์ด ยูกิ เฮ้ยการ์ดยูกิก็มีอ่ะ นี่ฮะทุกคนการ์ดยูกินะครับ การ์ดยูกิ เอาละวางไว้ที่เดิมนะครับ นี่เป็นแผ่น เฮ้ยแผ่นเป๊ปซี่ว่ะ เดี๋ยวนะ ที่นี่เป็นร้านขาย เกมนะครับสมัยก่อนเป็นขายเกมกดนะฮะผมจะบอกงี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมมาซื้อเกมกดที่นี่นะฮะ แต่ว่าเท่าที่ดูมาข้างบนนี้นะฮะมีแผ่นเกมอยู่ด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้ ห้องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทุกคน ตรงนั้นมีห้องนะฮะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู มันติดตรงนี้นะครับติดตรงนี้ผมต้องลอดเข้าไป ต้องลอดเข้าไปนะครับ เอาละครับ เข้ามาในห้องหนึ่งละนะครับ เมืองไทยประกันชีวิต เหมือนมี โฮมเลสมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะ ไม่แน่ใจเลย อะไร ครับ เอาละครับก็มา อยู่ในห้องนะครับน่าจะเป็นห้องนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับมีตู้นะครับ มีคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ เจอคีย์บอร์ดคอม นะครับ โอ้ข้างในอบอ้าวมาก อันนี้เป็นห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ โอเค เอาละ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นชั้น3นะครับ โทษนะครับมีใครอยู่ไหมเอ่ย มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยทุกคน เดี๋ยว นะฮะ ปลักหักพังหมดแล้วครับทุกคน นะฮะ ก็มีเศษนะครับเป็นฝ้านะครับตกลงมานะครับโดนทุบทิ้งหมดละ นะครับ เฮ้ยห้องนี้คือแบบ ห้องน้ำเข้าทางเดียวเว้ย ห้องน้ำเข้าทางเดียวนะทุกคน ดูนะฮะ ห้องน้ำเข้าทางเดียว ร้านแต่ก่อนนะครับที่ผมมาที่นี่นะฮะก็ ตั้งแต่เด็กเลยอ่ะเด็กนี่คือเด็กเลยนะฮะ ตั้งแต่ผมจำความได้ก็น่าจะอยู่ประถมนะผมมาที่นี่นะครับ ตอนนี้เข้ามา ชั้น3นะครับชั้น3ของ บ้านร้าง ที่เป็นร้านขายนาฬิกานะแต่ก่อนมีเกมกดอยู่ด้วยแต่ผม ไม่ได้ซื้อนะ แต่ก่อนคือ ไม่ได้ซื้อเกมนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ให้ซื้อนะครับแต่ว่ามีเกมจำหน่ายอยู่เยอะมากอันนี้ชั้นบนดาดฟ้าละ เอาละครับใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยว เราสำรวจคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ สำรวจคร่าวๆเท่านี้ก่อน นะครับ โอเค นะครับข้างในก็ ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ โอเคฮะ เอาละฮะก็ นะครับร้าน นาฬิกา ดีหน่อยนะครับที่นี่ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่นะครับทุกคนไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ก็ยังมีความเขาเรียกว่า ทุกอย่างยังคง เก็บรักษา ในส่วนของ ร่องรอยนะครับที่ เคยเป็นร้านนาฬิกามาก่อนนะครับแล้วก็ ผมเนี่ย จำได้เลยว่านะครับมีการวาง พวกเกม and Watch นะครับอยู่ที่นี่นะฮะก็คือ แถวแถวบริเวณ ประมาณนี้นะครับพวกเกม and Watch ต่างๆนะฮะ เนี่ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ยังมี เขาเรียกว่าเครื่องคิดเลขนะครับแต่ก่อนมีขายเครื่องคิดเลข อันนี้เป็นกรอบแว่นนะครับกรอบแว่นแล้วก็ มีในส่วนของกล่อง เขาเรียกว่ากล่องอะไรกล่อง เนี่ยฮะ อันนี้เป็นกล่องนาฬิกานะครับ กล่องนาฬิกากรอบแว่น ก็ตอนเด็กๆก็มาซื้อร้านนี้เป็นร้านใหญ่เลยนะครับ เป็นร้านใหญ่เลยปิดไปแล้วก็น่าเสียดายจริงๆนะครับ เนี่ยนะฮะทุกคน เราก็ยังเห็นเป็น เนี่ยฮะเป็นที่ใส่เป็นฐานใส่นาฬิกานะครับ ก็ยังมีร่องรอยอยู่ นะฮะ ก็นับว่าเป็น อะไรที่น่าเสียดายมากนะกับการปิดไปนะครับ เอาละครับก็ เดี๋ยว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสำรวจ ร้าน นาฬิกา Game and Watch นะครับสมัยก่อนก็มาซื้อที่นี่แหละนะครับ ผมจำได้ว่ามีขาย Tetris ด้วยนะครับเกม Tetris ก็คือได้จากร้านนี้แหละนะฮะ ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวฝนจะมาแล้วเดี๋ยวผมว่าผม move ดีกว่านะครับสำหรับการ เดินสำรวจในครั้งนี้นะ ก็หากเพื่อนๆนะครับท่านไหน ถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับการมาสำรวจแบบนี้นะ โอเคครับยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามบ๊ายบายสวัสดีครับ